สวัสดีค่ะ ครูฟินจาก PRIW STUDIO นะคะ ท่าที่สองนะคะที่ฟินจะมาสอนชื่อท่าว่า James Brown ค่ะ ท่าแรกถ้าทำได้แล้วมันก็คือเป็นคล้ายๆ variation นะ ท่าต่อไปชื่อ James Brown นะคะ เราจะเริ่มที่ขา in เข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะ cross ขาซ้ายไปด้านหลัง back ทีนี้ตอนที่เรา up ขึ้นมานะคะ เราจะเอาขาเข้ามาปิดเหมือนเดิมโดยที่ดึงสะโพกขึ้นข้างบน and front and cross up down and back up down and cross up down นะคะ พอทำเร็วต่อเนื่องกันมันก็จะเป็น one and two and three and four and ทีนี้เวลาทำ James Brown เนี่ย มันจะ forward ไปข้างหน้านะ จริงๆแล้วถ้าสมมติเราอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ เราจะอยู่อย่างนี้ one and two and three and four and five and six and seven and eight แล้วใช้สะโพกเหมือนเดิม up down back up down one two three four five up six seven and eight back one two three and four five six seven and eight โอเคไหมอ่าถ้าทุกคนเต้นได้แล้วในวิดีโอแรกนะคะ อย่าลืมติดตามดูวิดีโอต่อไปนะคะด้วยการกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ กดทุกอย่างเลยค่ะ เราจะได้ดูวิดีโอต่อไปได้นะคะ